ลอกออกเลยครับ ลอกเลยครับ เห็นนะครับ จะหักได้เลยนะครับ ดูครับอันนี้หักแล้ว สวัสดีครับ ช่องตามใจจ่าของเราวันนี้ครับผม <laughs> วันนี้พาแวะกลับมาที่บ้านครับ แล้วก็จะมาหาวัตถุดิบในการไปทำกับข้าวกินกันวันนี้ครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับ ได้วัตถุดิบอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราตามผมไปดูเลยครับ แล้วก็ผมพาชมบรรยากาศอยู่ที่บ้านด้วยครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ สนับสนุนช่องนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ
ครับก็บรรยากาศที่บ้านนะครับ ก่อนนี้ลงไปทุ่งนานะครับ ทางขวานะครับก็จะปลูกมะพร้าวนะครับ กล้วยนะครับ แล้วก็ไม้ผลต่างๆนะครับ แล้วทางซ้ายเราก็จะปลูกมะม่วงนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับผม
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้นะครับ ผมเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเจอวัตถุดิบแล้วครับผม นี่ครับผม สายบัวครับ นะครับ เดี๋ยวลงไปเก็บนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันครับ ครับหลังจากที่เรานะครับไปเก็บบัวมาเพื่อทำอาหารในวันนี้ครับ เมนูของพี่จ่ายครับ มาถึงนะครับผมก็จะมาทำความสะอาดนะครับ ล้างนะครับ ล้างรอบนึงเสร็จแล้วผมก็จะมาตัดตรงหัวนี้ออกนะครับ หัวบัวนะครับ ตรงดอกตูมๆครับ วิธีการเลือกเก็บของผมนะครับ ผมก็จะเลือก บัวหัวตูมเนี่ยที่มันโผล่พ้นน้ำนะครับอย่าเอาบัวที่ไปอยู่ประมาณปิ่มน้ำหรือว่าจมน้ำนะครับ อันนั้นมันจะเน่าแล้วนะครับ แล้วก็มันจะอ่อน มันจะเละเลยนะครับมันเหมือนมันเน่าแล้วมันแช่น้ำนานนะครับผม เมื่อผมตัดหัวออกแล้วนะครับผมผมก็จะมาล้าง ช่วงโคนมัน นี่นะครับ ช่วงโคนผมก็จะมาล้างออกเลยล้างล้างขี้ดินล้างโคลนที่มันติดมากับบัวนะครับผม เมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับผมผมก็จะมาตัดแบ่งเป็นท่อนๆยาวก็ เอาแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ เรามาตัดออกเลยนะครับ ตัดปั๊บอ่ะนี่ผมมือผมตัดให้ดูก่อนนะครับพอผมตัดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาลอกเยื่อหุ้มด้านนอกของบัวสายที่เราเก็บมาออกนะครับ นี่ ก็จะล้างออกเลย นะครับ ลอกออกเลย ลอกออกครับ เห็นไหมครับ จะเป็นสายอย่างนี้เลยลอกออกได้ง่ายครับ ถ้าเป็นบัวชนิดอื่นมันจะลอกยากครับ นะครับ ลอกเสร็จแล้วเราจะล้างอีกน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเสร็จแล้วลองดูนะครับ เมื่อเราลอก เยื่อด้านนอกออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะกรอบนะครับ มันจะสามารถหักได้เลยนะครับได้แล้ว นี่ได้แล้วครับผมอีกรอบนึงครับ นี่ได้เลยครับ เรามาดูอันที่เรายังไม่ลอก เปลือกด้านนอกออกครับ เห็นไหมครับ มันจะหักไม่ได้นะครับ ผม อ่ะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาด ต่อก่อนแล้วกันนะครับ ผมเสร็จแล้วก็ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ วันนี้อาหารของพี่จ่านะครับ เราทำความสะอาด นะครับ สายบัวเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ มันจะได้ไม่คล้ำไม่ดำครับ เราก็เริ่มมาตำเครื่องปรุงกันเลยครับอันดับแรกครับพริกไทย ใส่พริกไทยลงไปเลยนะครับผม ใส่ก่อนนะครับผมเพื่อความหอมครับ ใส่ลงไปเลย ถ้าจะไปใส่เยอะนะครับ มันจะฉุน มือกระตำเลย ใส่หอมแดงนะครับ หอมแดงเอาใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตำลงไปเลย อย่าไปตำละเอียดนะครับตำให้มันพอหยาบๆก็พอนะครับร้อยนะครับ พอหยาบๆแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาใส่กะปิ เดี๋ยวเราก็ตำ นะครับผม นะครับ พอเราตำพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันไม่เชิงพริกแกงครับ มันไม่ได้ใส่พริกนะครับ ใส่พริกไทย ผมตัวส่งของผมเองนะครับ ของใจพี่จ่ายเองเขาจะแกะปลาทูใส่เลยนะครับ เพื่อทำให้มันเข้มข้นนะครับ แล้วก็จะแกะปลาทูใส่ที่หลังเพื่อให้มันเป็นชิ้นนะครับ เวลาเราต้มมาจะได้เป็นชิ้นในการกินมันจะได้อร่อยมากขึ้นนะครับ แต่นี้ผมจะแกะใส่ในพริกแกงไปด้วยนะครับผม หลังจากเราตำพริกแกงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาพริกแกงนะครับ ลงไป ไปคั่วให้มันหอมนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราใส่กะทิลงไปด้วยนะครับ แต่ว่าใส่กะทินิดเดียวพอให้แตกมันนะครับ แล้วก็ คั่วคั่วพริกแกงรวนพริกแกงนะครับ ให้มันหอมๆนะครับ นะครับ
ครับผมหลังจากที่เราตำเครื่องแกงกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ใส่หม้อแล้วไปค้างไฟเลยนะครับผม เราก็ใส่กะทินิดนึงนะครับผมรอให้กะทิเดือดนิดนึงครับ ตอนนี้นะครับกะทิก็เริ่มเดือดแล้วกลิ่นเริ่มหอมนะครับโชยกลิ่นเข้ามานะครับผมหอมมากครับผมกะทิตอนนี้นะครับผมจะหอมกลิ่นกะปินะครับผมเราเสร็จแล้วนะครับเราก็เติมน้ำเปล่าครับแล้วก็เติมกะทิลงไปครับผม เสร็จแล้วเราก็ใส่สายบัวนะครับที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะหั่นเป็นท่อนๆนะครับใส่ลงไปนะครับในหม้อเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลาทูนะครับที่เราแกะไว้นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับตามหลังนะครับผมเพื่อให้เป็นชิ้นนะครับผมมันจะเป็นชิ้นมันจะไม่เละนะครับไม่ละเอียดมากนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำปลานะครับผมเกลือ น้ำตาลมะพร้าวนะครับผมแล้วก็ตามด้วย น้ำมะขามเปียกครับ
รสชาติก็จะออกเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะครับผมแต่ก็จะมีมีเค็มติดเค็มมาด้วยนิดนึงนะครับผมแต่จะมีความหอมนะครับผมจากกะปิที่เราใส่ในพริกแกงนะครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมตักใส่ถ้วยครับ พร้อมแล้วครับแกงสายบัวของเรานะครับหลังจากการไปตามหาวัตถุดิบกันในวันนี้เดี๋ยวตักข้าวมากินพร้อมกันนะครับผมขอบคุณครับ